สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋งนะคะ จากเพจ TOEIC วันเดียวจบนะคะ วันนี้เนี่ยพี่พามาทำข้อสอบ TOEIC เป็นเรื่อง preposition นะคะ ข้อนี้เนี่ยออกสอบบ่อยเหมือนกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อ A under ภายใต้ into เข้าไปข้างในนะคะ behind ข้างหลัง แล้วก็ toward แปลว่าเกี่ยวกับหรือว่าไปยังนะคะ ในโจทย์เขาบอกว่า the new bylaws นะคะ ก็คือกฎใหม่ ภายใต้กฎใหม่นั่นเองค่ะ พวกที่เป็น law อย่างเงี้ยนะคะ เขามักจะมากับคำว่า under นะอ่ะในโจทย์เขาบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยนะคะ หรือว่าภายใต้กฎหมายเนี่ย พนักงานทุกคนนะคะของ Lovato Marketing จะถูก require ก็คือถูกขอหรือว่าถูกเหมือนกับว่าต้องทำอย่างนี้นะคะ ให้เข้าร่วมค่ะกับการพัฒนาวิชาชีพนะคะในแต่ละปีค่ะ ข้อนี้ตอบคำว่า under นะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ถ้าเราแปลข้ออื่นข้ออื่นก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วอันนี้เป็นคำที่มักจะมาคู่กันด้วยนะคะ ดังนั้นจำคำตอบไปเอาไปเพิ่มคะแนนกันนะคะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ